สามารถอ่ารุน <laughs> เก็บไรหนวดแจมเลยนะ เอ้ย เวลาคนเราไม่ไม่มีหนวดมันดูดีนะ นี่ mini shave Enchen โอ้แวววับ ข้างในก็จะเป็นใบมีดรูเล็กๆ นับไม่ถ้วนด้วยดูปุ๊บคล้ายๆปัตติเลียนจิลโอ้โห สบายนะ ไม่เจ็บเลย เริ่มเกลี้ยงนะ ผมว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่โกนหนวดทุกๆวันเล็มๆนิดหน่อย หรือพวกตามรักแร้ก็เหมาะ เรามาลองใบมีดด้านล่าง ดีนะ พอมันเริ่มสั้นลงเครื่องเปลี่ยนใบมีด โกนมันสามารถรุน <laughs> สามารถเน้นย้ำหรือกดลงไปได้เลยนะครับ ไม่เจ็บ เนี่ยตามขนตรงหน้าเนี่ยก็ใช้ได้ด้วยนะ ขนที่หน้าเยอะๆเหมือนผมเนี่ยก็ใช้ได้ ข้อเสียใบมีดตรงนี้เนี่ยต้องลากจากบนลงล่าง ถ้าเราลากจากล่างขึ้นบนใบมีดมันจะพับเก็บเองเห็นไหมอ่า คุณผู้หญิงที่ดูอยู่ก็ซื้อไปฝากแฟนสามีหรือฝากเพื่อนแทบไม่เหลือเลยแจมเลยนะ เอ้ย เวลาคนเราไม่ไม่มีหนวดมันดูดีนะ ดูเรียบร้อยมาก เอาเศษหนวดเนี่ยออกจากตัวเครื่องดึง ข้างในมันจะเป็นตัวใบมีด เขาก็จะให้ตัวแปรงปัดมานะครับ เราก็ปัดเศษหนวดออก ปัดตามซี่แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้ว ประกอบเข้าไป จับมักนี่ แล้วเวลาเราไม่ใช้ปิดฝาปึ๊บพกไปไหนมาไหนสะดวกมากดีงาม ย้ำเตือนอีกอย่างห้ามโดนน้ำ ตัวราคาดีมากนะครับ เพียง สองร้อยห้าสิบเก้า มอเตอร์หมุนได้ถึง เจ็ดพันแปดร้อย รอบต่อนาที โคตรโหดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิป